มาดูทิศทางราคาทองคำกันบ้างนะคะ ขาขึ้นยังคงแข็งแกร่งค่ะ ถึงแม้ว่าจะลงไปแรงนะคะ แต่ว่าราคาฟื้นตัวค่อนข้างจะเร็ว ล่าสุดนะคะ เช้าวันนี้ราคาทองคำกลับมายืนอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสิบหก ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ณ ปัจจุบันนะคะ ดังนั้นภาพรวมการลงทุนของทิศทางราคาทองคำวางแผนอย่างไรนะคะ ไปพูดคุยกันค่ะกับคุณชลธิศนวลพลับผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชน
สวัสดีครับพี่แพน
ค่ะ เมื่อวานที่ผ่านมาตัวเลขอัตราเงินเฟ้อออกมาค่อนข้างจะร้อนแรงนะคะ คือขยับเพิ่มขึ้น แต่ปรากฏว่าทำอะไรทองคำไม่ได้เลยค่ะ ประเมินยังไงบ้างคะ
เอ่อวันนี้พี่แพนอยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็จะว่าอีกท่านคง วาเลนไทน์แน่เลยเนี่ยหายไป ต้องไปหลายคน เอ่อ
ค่ะ
ทองคำก็ก็ยังยังคิดว่าภาพรวมอ่ะเขายังเขายังไปได้นะครับมันมันมีประเด็นหลักๆอยู่หลายประเด็นนะแต่ว่าภาพรวมผมคิดว่าไปได้ระยะสั้นอาจจะต้องระวังปรับฐานสักหน่อยหนึ่งประเด็นหลักที่มันจะเกี่ยวกับทองคำตอนนี้ก็หนึ่งเลยคงเป็นเรื่องภาษีนั่นแหละเรื่องภาษีของทรัมป์อะเข้าใจว่าปลายสัปดาห์เนี่ยเขาน่าจะมีการประกาศแต่เห็นข่าว เขาให้ให้ให้ประธานสภาออกมาพูดว่าจะเก็บแค่บางส่วนนะคืออะไรที่แบบ พูดให้มันดูแรงๆชัดเจนเนี่ยเขาจะพูดเองแต่แบบดูแบบเรื่องที่จะเริ่มถอยเขากลับให้คนอื่นออกมาพูดอะถ้าดูจากที่ประธานสภาเขาออกมาพูดแทนทรัมป์อะก็เหมือนกับจะไม่ได้เก็บเยอะมากมายอะไรนะครับแต่ทีนี้ไอ้เรื่องภาษีเนี่ย ผมผมก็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 เริ่มคิดแล้วล่ะว่าเอ๊ะคนอเมริกันเนี่ยน่าจะเห็นมีความเห็นคล้ายกับผมนะคือเมื่อวันจันทร์อ่ะถ้าพี่แพนดูข่าวกีฬาทรัมป์ไปดูซูเปอร์โบว์นะฮะแล้วผมมีความเชื่อเสมอว่าไอ้การเก็บภาษีเนี่ยเก็บภาษีจีนเนี่ย จีนเขาจ่ายหรือคนอเมริกันจ่ายกันแน่ลองลองคิดดูดีๆนะฮะ
อา ค่ะ
ซึ่งปรากฏว่าทรัมป์ไปดูเกมเนี่ยคนอเมริกันเนี่ยยกนิ้วให้ทรัมป์เยอะเลยฮะแต่ว่ายกไม่ได้ยกนิ้วแบบสองนิ้วนะยกให้
ไม่ใช่นิ้วโป้งค่ะ
ใช่ไม่ใช่นิ้วโป้งนั่นแหละเขาเขายกนิ้วให้ทรัมป์เยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือมุมมองของของคนอเมริกันเนี่ยคงจะคิดแล้วว่าเฮ้ยถ้าทำแบบเนี้ย
<laughs> ค่ะ
เงินเฟ้อมันจะยิ่งขึ้นนะเงินเฟ้อมันจะยิ่งยิ่งสูงขึ้นไปอีกซึ่งซึ่งถ้าว่าเงินเฟ้อสูงเนี่ยประธานเฟดท่านก็พูดเมื่อคืนใช่ไหมท่านก็พูดประมาณว่าเงินเฟ้อก็ยังไม่ได้อยู่ในกรอบเท่าไหร่แหละเศรษฐกิจยังดีเพราะงั้นดอกเบี้ยอาจจะลงได้ช้าอันนี้มันก็คงเป็นประเด็นกดดันทองทางหนึ่งเหมือนกันแต่เงินเฟ้อที่มันขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ทองขึ้นได้เพราะเป็นเรื่องของการรักษาอำนาจซื้อของคนอเมริกันด้วยนะครับอันนี้ไอ้เงินเฟ้อที่มันขึ้นเมื่อคืนเนี่ย หลักๆเลยแหละมันขึ้นมาจากราคาอาหารพอคุยกับพี่แพนต้องคุยเรื่องอาหารเป็นหลักเนาะ
ค่ะ
สินทรัพย์ที่เราบอกว่าขึ้นเยอะทองคำขึ้นเยอะมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่จะดูแล้วน่าจะขึ้นเยอะกว่าทองนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
ก็คือราคาไข่ไก่ในสหรัฐครับ
อ๋อ
ขึ้นมาตั้ง สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะแล้วไอ้ราคาไข่ไก่เนี่ยมันจะมีผลกับตัวเงินเฟ้อเนี่ยประมาณสองในสามเลยนะในหมวดอาหารน่ะ
ค่ะ
มันเท่ากับว่าถ้าราคาไข่ไก่ยังขึ้นน่ะเงินเฟ้อก็ยังขึ้นครับถ้าเงินเฟ้อขึ้นเนี่ยทองคำก็ยังไปได้แล้วถามต่อไปว่าแล้วแนวโน้มราคาไข่ไก่มันจะเป็นยังไงต่อไป
อืม
เอ่อมีการประเมินกันว่าปีนี้ราคาไข่ไก่จะขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นถ้าขายทองแล้วไปซื้อไข่ไก่กันดีไหม ไปเก็งกำไรราคาไข่ไก่กันด้วยเหตุผลอะไรครับ ด้วยเหตุผลว่ามีการระบาดของไข้หวัดนกในสหรัฐ แล้วแล้วสิ่งที่น่ากังวลคืออะไร คือรัฐมนตรีสาธารณสุขของสหรัฐนะฮะโรเบิร์ตเคนเนดีจูเนียร์มั้งท่านมีแนวคิดซึ่งไม่เอาวัคซีนฮะท่านไม่ชอบการฉีดวัคซีน ท่านชะลอการฉีดวัคซีน ท่านใช้วิธีการฆ่าไก่ไปก่อน ตอนนี้ไก่สูญเสียชีวิตเยอะมากอ่าแล้วแล้วถ้าไม่ฉีดวัคซีนแล้วราคาแล้วไก่ก็ยังไม่มีอย่างเงี้ย
อืม
ไก่ที่มันมีน้อยอยู่แล้ว ราคามันก็จะยิ่งขึ้นเงินเฟ้อมันก็จะยิ่งขึ้นอีกอะฮะผมเลยคิดว่าอันเนี้ยคือเป็นภาพรวมที่ทำให้คิดว่าราคาทองยังจะขึ้นได้ ระยะสั้นอาจจะปรับฐานลงมาให้พี่แพนได้ได้ซื้อเพิ่มบ้างมั้งนะฮะงั้นตอนนี้คงต้องเรียนว่าภาพรวมยังไปได้ยังคิดว่าน่าจะยังถือได้ครับสำหรับทองคำ
ค่ะ จุดสูงสุดที่เคยทำไว้นะคะ สองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ จะกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
พี่อย่าบอกผมนะว่าพี่ซื้อตรงนั้นอีกแล้ว
<laughs> ไม่
อืม
<laughs> มีคนฝันอยากจะไปถึง
อืม
สามพัน ไงคะ
<laughs> น่าจะเป็นผมนะคนนั้นนะคือคือคือน่าจะยังไปได้ครับไอ้ตัว
<laughs>
สองพันเก้าร้อยสี่สิบ กว่าๆตรงนั้นนะผมคิดว่าปลายสัปดาห์นี่แหละลองลองดูว่าถ้าหากว่าทรัมป์เขาประกาศมาตรการจริง หรือว่าเปลี่ยนพลิกผันไปอีกทางหนึ่งเลยอย่างเนี้ยมันจะมีความไม่แน่นอนนะที่เราเคยคุยเรื่องความไม่แน่นอนอันเนี้ยมันจะทำให้กลับขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นผมผมยังคิดว่าไอ้สามพันอ่ะปีนี้ก็น่าจะยังไปแม้แม้จะขึ้นไม่มากเท่าราคาไข่ไก่นะแต่คิดว่าทองน่าจะยังขึ้นได้แหละตอนนี้คือคือถ้าพี่แพนมองที่สองเก้าสี่ศูนย์
ค่ะ
สองเก้าห้าศูนย์ตรงนั้นผมคิดว่ายังไปได้นะครับแต่ว่าอยากให้พี่แพนมองจุดซื้อไว้ด้วยนะครับซื้อที่ประมาณสักสองพันแปด
ค่ะ
สองพันแปดร้อยเก้าสิบอ่ะเป็นจุดแนวรับหลักๆเลยแหละถ้ายังไม่ต่ำกว่าตรงนั้นเนี่ยก็ก็ยังไปต่อนะครับแต่ถ้าหากลงไปแล้วหลุดเนี่ยอาจจะต้องระวังการปรับฐานอาจจะลงไปลึกสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ อ่า ให้คุณผู้ชมได้วางแผนการลงทุนกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่ชน
ครับพี่แพนขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ